โอเคครับสวัสดีครับ วันนี้ โอ เจ ที วี ครับ วันนี้เราจะมา เล่น Minecraft Survival ใน mod เอ่อ The Sims นะครับ อ่ะ เริ่มมาเลย นี่คือวิธี craft ของนะ ก็เป็นสมุดสอน craft นะ ก็ ก็เดี๋ยวค่อยใช้ก็ได้ ตอนนี้ผมยังไม่ค่อยต้องการ craft ของ โอเค ก็ไปก่อน เขาวางสมุดกันไงนะลืม กดนี้ปะ เออ กดไงอ่ะ ตัวจริงนะผมกดไม่เป็น อ๋อ นี่ไง โอเคครับผมก็จะเริ่มจากแรก ก็แน่นอนตัดไม้ครับ ก็นี่เป็น mod The Sims นะครับ ผมก็ได้ทำการลง mod The Sims มาแล้ว โอเค กด เอฟ ห้า นี่ก็เป็นตัวละครที่ผมแต่งนะครับ อืม จึ๊กจึ๊กจึ๊กโอเค เริ่มกันเลย แล้วก็ทำ แล้วก็ทำเป็นหลายๆตอนนะ ไป โอเค เริ่มจากตัดไม้ เอานี่เป็น mod The Sims นะครับ ไม่ต้องห่วงนะว่าเป็น mod อะไร เดี๋ยวผมหาผู้คนก่อน ก็อาจจะมีอาการแหลกนิดหน่อยนะครับ คือสำหรับใครที่คิดว่า ถ้าสำหรับใครที่ถามว่า mod เนี่ยใช้ ใช้แบตข้อมูลเท่าไหร่บอกเลยนะเขาใช้การประมวลผลนะ ครับแบบโอเคได้ข้าวโพดละ อืม นี่ก็สามารถกินได้นะผมก็เก็บไว้ก่อน โอเค เออ นี่หมา นี่หมา หมาน้อย สามารถเลี้ยงได้ครับ เอ้ย อันนี้ นี่เขา อันนี้มันทำไงวะ ต้องทุบใช่ปะ ผมไม่เคยเห็นอ่ะ โอเค งั้นไป ผมว่าถึงขุดไป แล้วนี่อะไรคืออะไรกระปีอ่ะ เออ ใช่ ผักขาดเนี่ย ผักกาดมั่ง นี่ก็เป็น mod The Sims นะ สำหรับใครที่อยากเล่น ผมบอกแล้วผมเล่นในที่ตีลันเชอร์นะ สำหรับใครที่อยากเล่นก็ เดี๋ยวผมก็จะทำคลิปสอนลงที่ตีลันเชอร์นะครับ สำหรับ ไอ ดี เถื่อน ไอ ดี แท้ อ่า ผมไม่มีไง ผมเลยเล่นของ ไอ ดี เถื่อนไปก่อน ก็เป็น mod แท้นะครับ mod แท้แน่นอน ก็ นั่นอ่ะไม่เร็ว อ่า เดี๋ยวอีกไม่นานก็จะมี อ่า Survival อ่า ซี อ่า Project อะไรเขาเรียกอะไรอ่ะ Project Attack on Titan นะ ตอนนี้ผมก็ลง mod Attack on Titan มาแล้ว ก็เหลือแค่ลงนะ ตอนนี้ก็เจอปู โอ้ยปูกัดแรงอ่ะ ฆ่าปูเราได้เนื้อปะ แบบเนื้อแคปอะ เนื้อแคป อันนี้มันจำไม่ได้แล้วใช่ปะ จำได้ดีกว่า เข้ามาก็ตาย เข้ามาตายดิ ตายดิวะ ทุกท่านมีมีใครรู้วิธีฆ่าปูนที่ถูกต้องไหม เขาฆ่าปูนไงอะ ไม่ต้องไม่ต้องบอกนะ เอาค้อนมาทุบกระกระดองมันให้อ่ามาทุบเปลือกให้มันแตก โอเคผมไปแล้ว ผมใกล้ตายแล้วเดี๋ยวกินกระหล่ำปีก่อน โอเคอิ่มละ โอเคเดี๋ยวผมขอดูความยากกันนะ โปรเจกต์นี้ผมจะไม่เอาอะไรมากนะ ผมจะไม่เน้นความยาก normal hard โอเค normal เฮ้ย normal นี่มันปานกลาง อ่านผิด อันนี้คือแบบปลอดภัยใช่ไหม โอเค เฮ้ย ลูกหมาเต็มเลย น่ารัก เฮ้ย น่ารัก โอเคครับ ก็จะหาอาหารก่อน นี่คืออะไรอ่ะ หีบเหรอ คือต้องมีกุญแจใช่ไหมถึงจะเปิดได้ ว่างั้นเถอะ คืออะไร คือต้องมีกุญแจใช่ไหมว่างั้นอ่ะ หรือว่ายังไง ผมไม่เข้าใจอะ คือผมเพิ่งเคยเล่น mod The Sims ไง ก็ผมเพิ่งลงสดๆร้อนๆนะ เปิดมาก็ เริ่มมาไม่รู้อะไรเลย ไม่รู้อะไรเกี่ยวกับ mod The Sims เลย จังหวะนี้ผมเห็นมีคนอยู่ใกล้ๆฮะ ผมว่าผมจะลองไปดูอะ อ้าว มันเป็นหมาหรอกเหรอ ไอ้นั่นในทะเลจุดดำๆนั่นคืออะไร เฮ้ย ใต้ทะเลมีอะไรด้วย ทุกคน ทุกท่านเห็นไหมที่มันส่งแสงอยู่ใต้น้ำอะ มันคืออะไรอะ สาหร่ายทะเลไง ฮะ What ผมได้อะไรมาด้วย What What is it แล้วตัวอะไรอยู่ใต้น้ำอะ มันมีตัวอะไรขึ้นอยู่ว่ามันอยู่ใต้น้ำอะ แต่ผมหาไม่เจอ ก็นี่เป็นการผจญภัยใน mod The Sims นะครับ รับรองว่า สนุกแน่นอนนะ ก็เป็นโปรเจกต์ The Sims นะ ก็หลักๆเลยก็ต้องหาอาหารก่อนนะ ก็ แล้วก็จะต้องหาหมู่บ้านอยู่ด้วย คือจะไม่สร้างบ้านเองไง แต่ผมว่าเดี๋ยวผมหาของคราฟก่อน นี่เขาเรียกอะไรอะลืม มันเขาเรียกว่าอะไรอะจำไม่ได้ ทำอะไรได้นะลืมแล้ว โอเคก็ มา ก็ นั่นไง เจอแล้ว นั่นไง ถ้าทุกท่านไม่เห็นเดี๋ยวผมพาไปใกล้ๆอะนั่นไงครับบ้าน โอเคครับผมมีบ้านอยู่แล้วผมจะอยู่ที่นั่นแหละ ไม่มีตัวอะไรอยู่ใต้น้ำนะ คือผมไม่เคยเล่นไงผมเลยระแวงนิดหน่อยว่าจะมีตัวอะไรอยู่ใต้น้ำเปล่า คือมัน mod The Sims ไง ผมเคยเล่น The Sims อยู่แหละ แต่แต่ได้นานแล้วจำไม่ได้เหมือนกัน ว่าเออว่า The Sims มีตัวอะไรที่ฆ่าฆ่าเราได้ปะนั่นไงทุกคน เห็นป่ะเห็นป่ะนั่นน่ะ ข้างหน้าเห็นป่ะทุกคน ถ้าใครไม่เห็นก็ดู ถ้าเดี๋ยวผมก็จะซูมให้นะ ว่าแต่มันซูมไงว่าลืม เออ เดี๋ยวผมก็จะพยายามรีบไปกัน โอเคทุกท่าน ผมว่าน่าจะเห็นกันแล้วแหละ นั่นน่ะ ถ้าไม่เห็นก็กรุณาปิดเครื่องเปิดใหม่นะครับ ตอนนี้คือทุกท่านมองไม่เห็นอะไรแล้ว ถ้าเกิดทุกท่านมองไม่เห็นเนี่ย ไม่ทุกท่านก็อาจจะต้องไปหาแว่นมาใส่นิดหน่อย เพื่อความเจริญหูเจริญตาของร่างกายนะครับ บอกเลยคำเดียว what เดี๋ยวผมค่อยไปที่นั่นแล้วกัน เดี๋ยวผมขอหาดอกไม้ก่อน ผมได้ยินมาว่าสามารถแต่งงานได้ โดยการใช้ดอกไม้ใช่ปะ คือมันเป็นเรื่องราวใช่ปะอืม แหละ เดี๋ยวผมขอดอกไม้ก่อน รู้สึกว่าต้องใช้ดอกไม้ ใช่ไหม ใช่ ใช้ดอกไม้ ใช่ นู่นไงข้างหน้ามีบ้าน ทุกท่านเห็นใช่ไหม ทุกท่านเห็นใช่ปะ ไม่เห็นผม เออผมนี่บอกเลยนะ ทุกท่านกรุณาไปวัดสายตากันด้วยจังหวะนี้ เจอแล้ว นี่ไง ตรงเนี้ย คืออะไรอ่ะ ขอเดินเข้าไปดูหน่อย ทำไมตอนผมสร้างเซิร์ฟก่อนหน้านี้ ผมเริ่มมาผมก็เจอคนเลยอะอยู่กลางป่า นี่ไง เฮ้ยมีของด้วย โอ้โห สุดติ่งกระดิ่งควาย ทุกท่าน สุดยอด อืม ผมอยู่บ้านนี้ก็ได้ แล้วนี่คืออะไร ดึงออกมา เอาดึงออกมาได้เหรอ แต่ผมไม่โกง ผมไม่โกง ตูไม่โกงดอก เราขอดูหน่อยครับ มีอะไรให้คราฟบ้าง มีอะไรให้คราฟบ้างอะ นี่รถแท็กเตอร์เหรอ ขอดูหน่อย อ๋อ แล้วเนี่ยคราฟไง ฮะ คราฟแค่นี้เหรอ แป๊บนึงนะ ล้ออะ ล้อ โอ้โห ให้พ่อกับแม่งคราฟไป หน้ารถอะ อ๋อ นี่ง่ายอยู่ นี่ใช้ได้ ให้พ่อแม่งคราฟไปไหม เออ นี่ใช้ได้อยู่ ถ้าเกิดเป็นส่วนตรงเบาะ พวงมาลัย เออ พวงมาลัยก็ใช้ได้ แต่ล้อเนี่ย กูเครียดเลย นี่คราฟได้ไหม ไม่นะ สะดุด สะดุด โอเค ก็คงมีแค่นี้มั้ง แต่อย่างที่ผมดูรู้สึกว่าจะมีพวก monster อะไรเต็มเลยนี่ มืดแล้วนี่ มืดแล้ว แต่ผมไม่มีท็อตดิ แล้วทำไมนี่มันไม่สว่างวะเนี่ย โอเค ฮะ มันปิดได้เหรอ มันไฟที่เปิดปิดได้เหรอ
ได้มีพฤติกรรมนะครับไปลงประกาศในโซเชียลมีเดียเชิญชวนประชาชนให้มาร่วมลงทุนในธุรกิจ
โอเคครับ ผมก็จะเอาที่นี่เป็นบ้านไปก่อนแล้วกัน
หนึ่งแสนบาท
สำหรับวันนี้เพราะผมยังไม่มีบ้านอยู่ไง
ร้อยละสิบห้าต่อปี
ผมก็จะเอาเป็นที่นี่เป็นบ้านไปก่อน
คล้ายคลึงกับ
แต่ผมยังไม่มีเตียงอ่ะ
หรือเก๋ นะครับที่
โอเคสำหรับ part นี้ก็คงมีแค่นี้นะ ตรงอันนี้เราก็จะ
ประชาชน
หยุดพักกันแต่เพียงเท่านี้ก็เจอกันใหม่ part หน้าสำหรับโปรเจกต์ mod The Sims
ต่างๆจน
bye ขอให้ทุกท่านมีความสุขในวันปีใหม่ สวัสดีปีใหม่แล้ว ผ่านมาใกล้หมดเดือนแล้ว
โดย
กูเพิ่งมาทำแบบนี้อีกเลย
มาตรา
โอ้ สุดยอด
ทรัพย์และตลาด
bye